ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
กลับมาพบกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว PR ศาลปกครองในสัปดาห์เปิดศักราชใหม่ปี 2567 นะคะซึ่งในสัปดาห์นี้เราได้รวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงส่งท้ายปี 2566 ระหว่างวันที่ 24 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 มาเล่าสู่กันฟังค่ะ โดยมีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองหรือกสป.มีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้คัดเลือกท่านวิษณุวรัญญูรองประธานศาลปกครองสูงสุดให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป สืบต่อเนื่องจากท่านวรพจน์วิสรุตพิษประธานศาลปกครองสูงสุดคนปัจจุบันซึ่งมีอายุครบ 70 ปีบริบูรณ์และจะต้องพ้นจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ค่ะ โดยขั้นตอนต่อไปสำนักงานศาลปกครองจะมีหนังสือแจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอชื่อท่านวิษณุวรัญญูขอความเห็นชอบต่อวุฒิสภา และเมื่อได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภานายกรัฐมนตรีจึงจะนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งต่อไปค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองกันบ้างนะคะ ภาคีเครือข่ายรวม 8 องค์กร นำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี ได้เข้ายื่นฟ้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ต่อศาลปกครองสูงสุดค่ะ โดยกลุ่มผู้ฟ้องคดีได้มีคำขอให้ศาลเพิกถอนกฎกระทรวงกำหนดสถานที่คุมขัง พ.ศ. 2563 และระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุ้มครองในสถานที่คุมขัง พ.ศ. 2566 ที่กำหนดสถานที่คุมขังอื่นที่มิใช่เรือนจำหรือการจำคุกนอกเรือนจำพร้อมทั้งขอให้ศาลกำหนดมาตรการบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาในระหว่างการพิจารณาคดีเพื่อให้ระงับใช้กฎหมายทั้งสองฉบับดังกล่าวไว้ก่อนด้วยค่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้กับกระแสข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองค่ะ มีรายงานข่าวระบุว่าคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้พิจารณายกอุทธรณ์กรณีบริษัทปตท.จำกัดมหาชนไม่เห็นพ้องกับคำสั่งกกพ.เรื่องการส่งผ่านราคาก๊าซธรรมชาติอ่าวไทยกรณีผู้ผลิตไม่สามารถส่งมอบก๊าซได้ตามเงื่อนไขสัญญาซื้อขายก๊าซธรรมชาติค่ะ และผลจากการยกอุทธรณ์ดังกล่าวทำให้ปตท.ต้องนำมูลค่าก๊าซที่มีการปรับลดลงจากผู้ผลิตประมาณ 4,300 ล้านบาทมาเป็นส่วนลดในราคาพูลก๊าซเดือนมกราคม 2567 เพื่อนำมาลดต้นทุนค่าไฟฟ้าในงวดเดือนมกราคม 2567 ค่ะ ซึ่งรายงานข่าวแจ้งว่าหากปตท.ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวกกพ.จะต้องดำเนินการปรับวันละ 500,000 บาทจนกว่าปตท.จะปฏิบัติตามคำสั่งและหากสุดท้ายปตท.ไม่เห็นด้วยก็อาจพิจารณายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองต่อไปค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ส่งท้ายปีที่ผ่านมาค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ